น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน
เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ปภ.สุพรรณบุรี นายอำเภอเมืองสุพรรณบุรี และผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัย และมาตรการป้องกันอุทกภัย พื้นที่เศรษฐกิจ และบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชน ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พร้อมทั้งเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบถุงยังชีพให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำเครื่องสูบน้ำ ร่วมกับ ปภ.จังหวัดสุพรรณบุรี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ลงพื้นที่ในครั้งนี้ ณ บริเวณริมเขื่อนโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ร้อยวัน